สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ้าวบิเดียกับป๊าป๊าสวัสดีค่ะหน่อยฮัลโหล บิเดียสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
มาไม่เห็นหลังคาของเรา
ไม่เห็นหลังคาบ้านของเราเหรอลูกนู่นไงนู่นอยู่ตรงมุมนู่นตรงไกลๆแล้วเราเดินมาไกลแล้วเอาสวัสดีคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี สวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบิเดียกำลังจะไปไหนคะ
ตัชเบลตา
เออไปสวนเด็กเล่นค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะวันนี้ไป let's go <laughs> วันนี้อากาศกี่องศาคะ วันนี้อากาศ ยี่สิบห้า องศาเลยค่ะทุกคนอากาศดีมากค่ะ วันอาทิตย์ค่ะเนาะกิฟไม่ได้ไปทำงานค่ะ ปกติกิฟไปทำงานค่ะ พอดีเขาไม่มีงานค่ะช่วงนี้เนาะเขาก็ plan ให้แค่สองวันค่ะ แล้วก็หยุดวันอาทิตย์ค่ะ นานๆจะได้หยุดวันอาทิตย์พร้อมกับโรเบิร์ตหน่อยเอาพา กันเดิน พอหยุดก็พากันเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยไป <laughs> พาลูกไปหาเล่นค่ะ เออคิดไม่ออกว่าจะไปไหนวันนี้ พาบิเดียไปสนามเด็กเล่นแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ ไปสวนค่ะเนาะช่วงนี้ก็พากัน
มามาเขาเปิดประตูได้
เออ
ทำไมเขาลืมปิดประตู
เขาลืมปิดประตูหนูจะไปปิดให้เขาเหรอ
อืม
ไม่ใช่บ้านเราไปเร็วๆป๊าป๊าไปนู่นป๊าป๊าเดินอย่างเร็วเลยนู่นหายไปแล้วป๊าป๊าหาไม่เจอเลยบิเดีย บอกป๊าป๊ารอด้วย เออ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานค่ะเนาะยิ่งช่วงเด็กปิดเทอมเนี่ยค่ะอ่าบริษัทที่กิฟทำค่ะโรงงานที่กิฟทำเขาก็เออออเดอร์น้อยค่ะเนาะเออ ปกติทำสามวันบางครั้งเขาก็ plan ให้สองวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้หยุด อาทิตย์นี้เขา plan หยุดวันอาทิตย์ให้กิฟค่ะ ก็เลยได้หยุดพร้อมกันค่ะ ก็เลยได้พาลูกไปเล่นด้วยกันค่ะเนี่ย <laughs> เออ อากาศดีค่ะเนาะ เมื่อวานก็พาบิเดียไปไอ้นี่อยู่ค่ะ ไป ที่โรงเรียนค่ะ มีกีฬา กีฬาเด็กไออนุบาลนะคะแต่ว่า กิฟถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ แต่ว่าที่โรงเรียนเขาไม่อนุญาตให้ลงโซเชียลค่ะเนาะไม่ให้ลง Facebook ไม่ให้ลง YouTube ค่ะเออก็เลยไม่ได้แชร์ให้ทุกคนชมหรอกค่ะเนาะว่าเป็นยังไง เด็กๆก็พากันสนุกสนานมากเลยค่ะ ที่โรงเรียนค่ะเมื่อวานเนี่ยวันศุกร์ค่ะ เออวันศุกร์ค่ะไม่ใช่เมื่อวานวันศุกร์ค่ะเนาะ พากันสนุกสนานมากเลย พากันเล่นค่ะ เออเล่นเกมทั้งตลกค่ะ ทั้งกระโดดกระสอบ ทั้งตักน้ำใส่ถังโอ้ยกิฟก็อยากเอามาให้ทุกคนชมอยู่ค่ะ แต่ว่าเอาลง YouTube ไม่ได้ค่ะเนาะก็เลยไม่ได้แชร์ให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ดูหรอกค่ะ อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะเขาก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาค่ะ ของนักเรียนเราก็ไม่ก้าวก่ายค่ะ ไม่ให้เอาลงโซเชียลเราก็ไม่ลงใช่ไหมบิเดีย
มามีไก่
แมวเขาก็นอนสิเขาก็อากาศดีนะ เอา <laughs> ฮัลโหล ไปเดี๋ยวน้องแมวจะตกใจเขานอนสบายอยู่ไปกวนเขา <laughs> บิเดียดื้อ นั่น ใช่ไหมเมื่อวานไปบอกคุณลุงคุณป้าไปบิเดียไปแข่งกีฬาเมื่อวานสนุกไหม
แข่งกีฬามันนั่นเล
เออ
ย
ที่ปอลสโคสนุกมากค่ะเด็กๆพากันเต้นพา พอพอแข่งเสร็จแล้วคุณครูก็ซื้อไอศครีมให้ค่ะให้กินเสร็จแล้วก็พากันเต้นแล้วก็กลับบ้านค่ะเนาะเที่ยงครึ่งก็กลับบ้านค่ะกิ๊บก็ไปช่วยคุณครูดูค่ะเมื่อวานไปดูเด็กๆเออวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ไปดูเด็กๆที่โรงเรียนเอาป๊าป๊าหาย <laughs> นี่เดิน มาหลบลูกเฉยเลยโอ้ยดอกอะไรสวยจังเลยนะสีไอ้นี่น่ะ สีแดงๆคือเตินเขาสวยค่ะเนาะรั้วบ้านประตูรั้วสวยดีทำใหม่ค่ะ เหมือนทำใหม่เลยประตูรั้ว อืม เดี๋ยวเราจะเดินไปสนามเด็กเล่นก็ไม่ไกลหรอกค่ะทุกคนประมาณเดินจริงๆก็ ห้านาทีนี่แหละค่ะก็ถึงแล้ว นี่ก็เป็นบ้านแถวนี้ค่ะ โอ้บ้านหลังนี้น่าจะมีวัวมาเลี้ยงนะเนี่ย <laughs> หญ้าเยอะ <laughs> เออ หน้าบ้านเออหลังนี้สวยค่ะมีดอกไม้ อืมนี่ดอกไม้สวยๆค่ะ เดี๋ยวเดินต่อไปก่อนค่ะ กิ๊บอยากจะพาทุกคนไปดูสวนเด็กเล่นเขาทำใหม่ดีๆค่ะเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านเขามี ของมาลงของเล่นลงเออมามาเยอะค่ะ มาลงที่สนาม โอ้อันนี้เขาทำหลังคาใหม่ค่ะข้างล่างบ้านเรานี่โอ้โหจะพังแล้วแล้วหลังคาจะพังใส่หัว <laughs> เออ โอ้อากาศดีแจ่มใสค่ะวันนี้จริงๆต้องไปว่ายน้ำแล้วเนี่ย นี่ค่ะเนาะก็เป็นบรรยากาศแถวที่เราอยู่ค่ะในเมืองก็จะเป็น เป็นบ้านเป็นแบบนี้แหละค่ะทาวน์เฮาส์ ติดติดติดกันไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นบ้านซื้อค่ะทุกคนไม่ใช่บ้านเช่านะคะแถวนี้จะเป็นบ้านซื้อหมดเลย ถึงแล้วค่ะเนี่ยสวนเด็กเล่นแป๊บเดียวค่ะ กิ๊บก็พาบิเดียมาบ่อยอยู่ค่ะเนี่ย พรุ่งนี้ก็ต้องไปช่วยเพื่อนย้ายบ้านค่ะวัน วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ต้องไปช่วยเพื่อนคนไทยย้ายบ้านอีกรอบหนึ่งยังย้ายไม่เสร็จเลยค่ะก็เดี๋ยวไปช่วยต่อค่ะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จเพราะว่าต้องย้ายเข้าวันที่สามสิบค่ะเนาะย้ายบ้านอันนี้ดอกกุหลาบวันนั้นมาสวยสวยค่ะเหี่ยวหมดเลย อันนี้เป็นต้นไปแพรนะคะเนี่ยต้นแพรดกมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยกำลังออกออกลูกเห็นไหมคะเนี่ย เล็กๆเนี่ย ดกแล้วก็ร่วงไม่มีใครกินค่ะเต็มพื้นค่ะเวลาไอโตมาเนี่ยเสียดายมากเลยอันนี้เป็นสวนเด็กเล่นประจำแถวบ้านกันเนาะคิลดาว โนน <laughs> วิเดีย ห้อยละ เราก็เป็นไอ้นี่ค่ะ เราก็ช่วยค่ะไอ้ช่วยไอ้ ไอ้โครงการเขาเรียกว่าอะไรคะไอ้เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรบ้านเรา ไอ้ช่วยช่วยจ่ายค่ะทุกปีค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่เขาเช่าให้เด็กเล่นเนี่ยก็คือไม่ได้ฟรีค่ะเนาะ เออเราก็เขามีสมาคมค่ะเขาเรียกว่าสมาคมเหรอคะเนี่ยตรงเนี้ย เออเราก็ช่วยจ่ายปีนึงก็สิบเจ็ดยูโรเองค่ะ แล้วก็เด็กๆก็มาเล่นได้ตามอัธยาศัย
Mami, die backen.
อะไรลูก ฮะ
Deze bakken.
เดสปักกัน อุ้ยตุ๊กตารถเขาจะไปอันนี้ได้ยังไงจักรยานเขานะลูก เออจักรยานเขาค่ะ
เขาลืมไหม
เขาไม่ได้ลืมนนเขาไปเล่นอยู่ในสวนไปพาคุณลุงคุณป้าไปเล่นในสวนก่อน
มามาจะ
หืเอาไปให้ป๊าป๊าไหมเออหนู
อ่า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 มามีจับ
เอาไปเล่นกับป๊าป๊าไป
มามียืนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ได้อ้าป๊าป๊าหนนเขามาแล้วน้องเขาก็เอาฟุตบอลมาเล่นด้วยอ้าวเอาไปเลย พื้นที่นี่ไม่ฟรีค่ะ ต้องผู้ปกครองถ้าใครอยากช่วยจ่ายค่ะเนาะก็ลงชื่อแล้วก็ทุกปีเขาก็จะหักเงินจากบัญชีเราค่ะสิบเจ็ดยูโรเองค่ะ ก็ไม่แพงค่ะเนาะประมาณเท่าไหร่คะหกร้อยบาทต่อปีเหรอคะ ก็เข้ามาเล่นได้ค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นนี่แหละค่ะ เมื่อกี้กิฟก็ไม่ได้ดูป้ายค่ะ เพราะเขาเปลี่ยนเวลาค่ะ ตอนนี้เขาทำใหม่เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีโต๊ะปิงปองที่แขวน ห้อยแขวนป๊าป๊าโรเบิร์ต <laughs> เขาพาลูกมาเล่นประจำค่ะ แล้วที่กระโดดตรงนี้เมื่อก่อนเป็นปูนค่ะ เขาก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไม้ นะคะ เป็นไม้ อันนี้เป็นเดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนมาดูต้นอันนี้ค่ะ ต้นหม่อน นี่ค่ะ นี่เป็นโครงการเขาค่ะนะจะมีคนอยู่ข้างในอยู่ เออคนดูแลสวนเด็กเล่นค่ะ อะไร
อยากเอานี้
เอาอะไรคะ
ได้
เออไปกระโดดเลยลูก อยากพาคุณลุงคุณป้าไปดูต้นหม่อนเนี่ยมันร่วงหมดหรือยัง โอ้ยใครเอากระดาษทิชชู่มาทิ้งตรงนี้คะเนี่ย โอ้ <laughs> อะกระโดดเลย อะคุโซอันนี้เหมือนมันกว้างกว่าเดิมนะเนี่ยบิเดีย ปกติจะเป็นบล็อกเป็นหินค่ะเนาะเป็นสูงเป็นสูงสูงต่ำๆให้เด็กกระโดดเล่นค่ะ เออแล้วก็จะมี wippen ค่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ wippen ตรงนี้ แล้วก็จะมีไอ้ชิงช้าตรงโน้นก็มีค่ะ ของเล่นเยอะค่ะ อันนี้เป็นต้นหม่อนค่ะลูกทุกคนลูกหม่อนค่ะ ตอนสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะกิ๊บมานี่โอ้โห เยอะมากค่ะ ลูกกำลังสุกสีดำค่ะ เห็นไหมคะโอ้ ตั้ง สี่ต้นเลยค่ะที่นี่เนี่ยค่ะดกมาก เนี่ยค่ะ โน่นค่ะร่วงเต็มพื้นเลยค่ะโน่น ร่วงเต็มเลยแต่แรกกิ๊บไม่รู้ว่าต้นอะไรมาทุกปีไม่ได้ดูค่ะเออพาลูกมาเล่นประจำแล้วก็ไม่ได้สังเกตค่ะพอสองอาทิตย์ที่แล้วมา มาสังเกตดูโอ้มันเป็นลูกหม่อนเหมือนที่แม่กิ๊บก็มีค่ะเนาะนี่มันร่วงเร็วมากเลยค่ะอากาศดีมันร่วงเต็มเลย ไม่มีใครกินค่ะนน ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ นกก็กินไม่ทันค่ะนี่ก็เป็นที่นั่งเล่นหมุน ให้บิเดีย <laughs> เออเขามีมาหลายอย่างอยู่ค่ะแล้วก็เป็นสไลเดอร์อันนี้อันเก่าค่ะยังอยู่อยู่เนาะ แล้วก็จะมีม้าเนี่ยค่ะนั่ง วันนี้วันอาทิตย์เด็กเขาก็ ไม่ไม่ค่อยมีเด็กมาค่ะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นที่หมุนค่ะ นี่อันนี้จะเป็นที่หมุนนั่งหมุนเล่นเด็กๆก็จะมีสนามฟุตบอลเล็กๆค่ะตรงโน้นเนาะ อันนี้เป็นรถไฟด้วยค่ะ อันนี้เขาทำใหม่ค่ะทุกคนตรงนี้อันนี้เป็นโต๊ะปิกนิกของไอ โต๊ะปิกนิกของผู้ปกครองมานั่งดูลูกค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่หมุนค่ะ เดี๋ยวน้องบิเดียจะมาหมุนให้ดูกัน <laughs> เออที่หมุน อ่าอันนี้โต๊ะปิกนิกค่ะเราจะห่อข้าวมาเล่นกับลูกทั้งวันก็ได้ค่ะเนี่ย โต๊ะปิกนิกมีหลายโต๊ะอยู่ค่ะสี่ห้าโต๊ะนนค่ะข้างหลังก็มีค่ะ เออเขาทำใหม่หมดอันนี้เป็นหญ้าเทียมค่ะที่เขาเอามานี่เป็นร้านตัดผมค่ะตรงเนี้ย Wat heb je dir gedaan? Laat mama zien.
Dat ik tegen kan.
อ่าบิเดียจะปีนโอ้โห
Draaien daarop lopen.
โอ้ยะ โอ้บิเดียเขา สี่ขวบ
Mama, kijk wat ik kan.
โอ้โห Heel goed.
Helemaal.
Heel goed บิเดียแข็งแรงนะบิเดียนะ
Helemaal zelf.
Goed gedaan เนาะ นี่ลูกใหญ่เลยค่ะให้โรเบิร์ต
Even proeven.
เอาให้ลูก <laughs> อันใหญ่ป๊าป๊าจะกินแล้วอ้ำ ไหนบิเดียชิมสิ อร่อยไหม อืมน้องบิเดียชอบค่ะ เออ
Marcia, zij kan het zelf doen.
อืมให้เขาเล่นเลย นู่นป๊าป๊าได้อีกแล้วบิเดีย ตัวสูงได้เปรียบค่ะโรเบิร์ต Mag ik ook proeven eentje? เอามาชิมหน่อยอันนี้เหลือแต่พวงเล็กๆค่ะอันเล็กๆสองอาทิตย์ที่แล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆอืม ร่วงหมดแล้วอันใหญ่
Papa, kijk.
โอ้มีที่กระโดดด้วย
één, twee, drie, vier, vijf, vijf.
ดังจ้ะ ไฟเอาไม่เห็นไฟเหรอบิเดียเอาไหม
Twee,
ชิมดีกว่า
vier, vijf,
อืมอย่างหวานจ้ะ
zes, zeven.
Heel zoet หวานมากเลยค่ะอร่อยมาก โน่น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 บิเดียอยู่ฝั่งโน้น อืม
Papa, kan je
นี่ให้บิเดีย for บิเดีย
Mama, Imi.
อ้ำเลย
Mm.
Maar stiltje hoef je niet altijd, hè?
อ้ำเลยมันหวานบิเดียมันสุดมากเลยเด็กสุด
Mm.
มันต้องกินเป็นพวงเลยเนาะ
Mm.
เออนั่นแหละโอ้ยบิเดียดีมากค่ะไม่ต้องไปกินขนมมากินเดี๋ยวจะพามากินทุกวันเลย
Mama ไม่เห็นเออไอศครีม
ไว้ไอศครีมอะไรเขาปิดวันอาทิตย์ฮึยังจะไปถามหาไอศครีมอยู่กินลูกหม่อน <laughs> กินอันนี้ดีกว่านี่เออ
อยู่ทางไหน
มาเก็บกินอีกเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วย
Kijk eens.
อืม
พี่นุงนิงกับพี่แฟงย้ายบ้าน
ย้ายบ้านอีกขนของอีกไหม
เออบิเดียไปขนของเลย
โว้
<laughs>
Kijk eens.
ฮะ
อุ้ยใกล้อันนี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 ้เยอะอยู่อันนี้สีดำเยอะอยู่ค่ะเนี่ยโอ้ เยอะ
Mag ik ook? Ik ook, ik ook, ik ook.
Ja, papa pakt heel veel.
โอ้ยฝั่งนี้เหลือเยอะอยู่ค่ะ
Kijk eens.
Uh, mag ik voor ik?
ใกล้ เออนะป๊าป๊า
Maar papa ook één en mama?
Mag ik?
แบ่งกันได้ไหมแหน
Pak alles.
บิเดียกินหมดเลยเอาขอบคุณค่ะหนูกินเลยลูก
<laughs> Heel lekker, hè?
Ah, papa,
Dus...
papa.
บิเดียเก็บอันก่อน
En mama ook één?
อืม
Dankjewel.
นี่หวานเหมือนแจมเลยเนาะ
Mm.
อืม <laughs> บิเดียบิเดียอืม
Heel lekker, hè?
อืม
Nog een.
นกเอ็นแจม
Even pakken.
หยุดไม่เป็นเลยค่ะทีเนี้ยกินลูก มัน
Papa is lang, hè? Die kan heel de tak pakken.
Die tak is niet zoveel daar misschien. Daar onder.
Hier. Hier.
Hm? มันอันเล็กอ่ะ It's klein กะ daar beter.
Hm?
Daar andere kant misschien daar.
Waar? Mhm.
ต้องไปฝั่งโน้นดีกว่า อันนี้มันเล็กค่ะ เอาอีกไหมบีเดียป๊าป๊าได้อีกแล้ว
Kijk. Moet oppassen voor je kleren, hè?
อืม
Deze, als je witte kleren, deze.
ระวังโดนเสื้อป๊าป๊าบอกค่อยมาเช็ดมือเอา อือหืออ่ำ <laughs> เป็นยังไงฟินเลยนะ
Ja, komt je langzaam.
โอ้หิวดอส
Lekker? Ik vind het wel lekker hoor.
เอา เล็กกันไหม น้ำ ชา
Mama, you have the small one.
อะไร small one.
Uh, okay, you laugh.
Yeah, I love this one.
Mm.
Mommy, mommy,
เอามา เอามา
mommy.
เอามานี่เอออันนี้ไม้อะไรลูก
You and I have the,
เออเบรกก่อนค่ะ
I have the bigger.
โอ้เอามาจากไหนไม่รู้ค่ะทีนี้ โรเบิร์ตก็เอาน้ำนี่มาค่ะน้ำชาค่ะ
Yeah.
iced tea มา green tea ค่ะ green tea เออมาปิกนิกค่ะ <laughs> สามคน วันหยุดไม่ได้ไปไหนค่ะวันอาทิตย์ เออพากันเหนื่อยด้วยค่ะทำงานเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากต้นใต้ต้นใบหม่อนประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ <laughs> ที่เนเธอร์แลนด์ก็มีต้นใบหม่อนเหมือนกันค่ะเนาะนี่สี่ต้นเลยค่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ค่ะเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ พอดีเขาไม่ได้ plan งานให้กิฟค่ะ ก็เลยได้หยุดกับโรเบิร์ตแล้วก็บิเดียค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนกันหรอกค่ะเหนื่อยจากทำงานค่ะเนาะก็พากันพักผ่อนที่บ้านค่ะ ก็เลยพาลูกมาเล่นสวนเด็กเล่นแถวบ้านค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะว่าสวนเด็กเล่นเป็นยังไงเหมือนไทยหรือเปล่า <laughs> เออวันศุกร์ที่แล้วก็มีงานกีฬาที่โรงเรียนค่ะกิฟก็ถ่ายคลิปเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าไม่ถ่ายคลิปที่เด็กๆเล่นที่โรงเรียนให้เออเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเออคุณครูก็ไม่อนุญาตค่ะเนาะให้เอาเอาเด็กๆอะค่ะลงโซเชียล Facebook YouTube ทุกอย่างค่ะ ก็คือไม่ให้เอาลงโซเชียลค่ะเนาะก็เออเลยไม่ได้มาแชร์ให้ทุกคนชมค่ะเนาะก็เด็กๆก็พากันสนุกสนานกันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะเนาะกิฟทำงานที่โรงงานเบเกอรี่ค่ะเนาะแถวบ้าน ก็ทำอาทิตย์ละสามวันค่ะ ก็วันอังคารพุธแล้วก็อาทิตย์ค่ะเออส่วนป๊าป๊าโรเบิร์ตก็จะหยุดวันพุธแล้วก็วันวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลาโรเบิร์ตหยุดนี่ก็จะดูแลบิเดียค่ะ ส่วนกิฟก็ถ้าหยุดก็จะดูแลบิเดียค่ะ เปลี่ยนกันสลับกันไปค่ะเนาะเออส่วนกิฟก็ทำงานก็เป็นพนักงานไอ้นี่ค่ะ เป็นพนักงานไอ้ชั่วคราวค่ะพาร์ทไทม์ค่ะ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำหรอกค่ะ ถ้าเป็นพนักงานประจำก็จะทำเอ่ออาทิตย์หนึ่งก็สี่สิบชั่วโมงนั่นแหละค่ะ ก็ห้าวันค่ะเนาะก็ส่วนกิฟก็ทำแค่สามวันค่ะ แล้วแต่งานค่ะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีงานเขาก็จะ plan ให้แค่อาทิตย์ละสองวันก็มีค่ะเอ่อสามวันสองวันสลับกันไปค่ะเนาะอืมเพราะว่ากิฟไม่มีชั่วโมงไอเอ่อไม่มี fast contract ค่ะ ก็คือไม่ได้มีสัญญาประจำเหมือนเหมือนเขาอะค่ะเนาะเออเขาก็จะ plan ให้เราแบบเนี้ยค่ะเออส่วนคนที่มีสัญญาประจำก็จะพวกหัวหน้านั่นแหละค่ะ ก็หัวหน้าคนที่ทำงานหนักๆทำเครื่องทำอะไรให้บริษัทได้เยอะๆ <laughs> นั้นจะได้ประจำอยู่ค่ะ แต่ว่าที่เนเธอร์แลนด์โรงงานที่กิฟทำเนี่ยเขาจะให้ประจำยากอยู่ค่ะ เพราะว่าพนักงานประจำก็จะแพงค่ะเนาะค่าสวัสดิการค่าแรงอะไรก็แพงค่ะเออให้ประจำยากอยู่ค่ะเออส่วนกิฟก็ทำพาร์ทไทม์เนี่ยค่ะ ช่วยกันไปค่ะที่เนเธอร์แลนด์เพราะอะไรมันก็แพงค่ะเนาะค่าอยู่ค่ากินค่าใช้เออค่าตั๋วเครื่องบินกลับไทยก็แพงค่ะ <laughs> เวลากลับไปไทยนี่ทีนึงก็หมดเยอะเหมือนกันค่ะ หมดหลายแสนเลยแหละค่ะเออก็ต้องช่วยกันเอ่อทำงานค่ะเนาะก็กิฟก็ช่วยโรเบิร์ตไปสองสามวันค่ะ พอได้ค่าเนี่ยค่ะ ค่าขนมให้น้องบิเดียค่ะ แล้วก็ต้องเก็บตังค์ให้บิเดียไว้เรียนหนังสือตอนจบม หก ค่ะ เพราะเนเธอร์แลนด์นี่เขาจะเอ่อเอ่อให้เรียนฟรีถึงอายุ สิบแปด ปีค่ะเนาะหลังจากนั้นเราต้องจ่ายค่าเทอมเองค่ะ เข้ามหาลัยต้องจ่ายค่าเทอมเองค่าหนังสือค่าอะไรทุกอย่างจ่ายเองหมดเลย แต่ตอนนี้จาก สี่ ขวบถึง สิบแปด ปีนี้เรียนฟรีค่ะจ่ายเฉพาะค่าหนังสือค่ะ แล้วก็อาจจะมีค่ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่คุณครูขอให้ช่วยเหลือค่ะเนาะเราก็ช่วยคุณครูจ่ายค่ะเนาะงานที่กิฟทำก็ไม่ได้เป็นงานเออมั่นคงอะไรหรอกค่ะทุกคนเนาะก็เป็นงานโรงงานค่ะ แล้วก็กิฟเป็นพนักงานเอพาร์ทไทม์ค่ะ ไม่ใช่เป็นพนักงานเอ ไอ้ full time ค่ะไม่ได้มีสัญญาจ้างค่ะเนาะไม่ได้เป็นสัญญาประจำค่ะเอาพูดง่ายๆไม่มีสัญญาประจำค่ะก็ถ้าทำครบสามปีค่ะก็ต้องออกค่ะก็ต้องออกไปก่อนหกเดือนค่ะถึงจะกลับมาสมัครใหม่ได้ค่ะเพราะเป็นกฎหมายค่ะเนาะหรือไม่คนที่ทำ full time ทำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ทำ ทำครบสี่ปีห้าปีค่ะเขาจะเขาจะอยู่ได้นานกว่ากิฟค่ะเพราะว่าเขาจะเพราะว่าเขาทำหลายวันค่ะเนาะอย่างอย่างคนทำงานห้าวันเงี้ยเขาก็จะสามารถทำงานได้ประมาณห้าปีค่ะถ้าบริษัทที่กิฟทำเนี่ยเขาไม่ต่อสัญญาให้เขาก็ต้องออกเหมือนกันค่ะก็ออกไปก่อนหกเดือนแล้วก็มาสมัครใหม่เหมือนเดิมค่ะเออเพราะว่าเขาให้ประจำยากค่ะเนาะเออหลังจากที่เราตที่เราออกอะค่ะช่วงที่เราออกหกเดือนอะเราตกงานใช่ไหมคะถ้าถ้าเราไปสมัครสมัครงานยังไม่ได้เราก็ต้องเราก็สามารถขอเงินช่วยเหลือจาก U W V ได้ค่ะก็คือเอ่อถ้าเป็นพูดง่ายๆถ้าถ้าถ้าที่ไทยก็คือสำนักงานประกันสังคมค่ะเราจะไปขอเงิน W W ได้ค่ะก็คือเงินช่วยเหลือช่วงตกงานค่ะเราก็มีสิทธิ์ได้ช่วงนี้ประมาณหกเดือนค่ะหรือไม่ก็เขาจะดูตาม เอ่อระยะเวลาที่เราทำงานค่ะอย่างคนที่ทำงานครบห้าปีแล้วแล้วเขาไม่ต่อสัญญาให้เขาอาจจะได้ W W กินเงิน W W ประมาณหนึ่งปีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเนาะแล้วแต่แล้วแต่คนค่ะเขาต้องดูไปค่ะ ส่วนของกิฟนี่ทำตอนนี้เข้ารอบที่สองทำได้สองปีแล้วก็ สองปีสามเดือนค่ะแล้วก็กิฟคิดว่าสามปีนี้ก็คงต้องออกเหมือนกันค่ะเออ สามปีก็ต้องออกเหมือนกันค่ะก็ถ้าเขาไม่ต่อสัญญาให้ก็ต้องออกค่ะแล้วก็หยุดก่อนถ้าหก เอ่อหลังจากนั้นก็ค่อยกลับไปสมัครใหม่ค่ะเนาะอีกหกเดือนอืมถ้ากิฟไม่ถ้าถ้ากิฟไม่ทำผิดอะไรเขาก็รับเหมือนเดิมค่ะเออหรือไม่กิฟก็อาจจะไปหาสมัครงานอื่นค่ะ <laughs> แต่แต่ที่นี่ที่กิฟทำนี่มันดีตรงที่เข้างานตีห้าแล้วก็เลิกบ่ายสองค่ะหลังจากนั้นก็ไปรับลูกได้เออบ่ายสองก็ไปรับบิเดียที่โรงเรียนได้อย่างเงี้ยค่ะกิฟก็เลยชอบเนาะแล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะแล้วก็ทำงานแค่สามวันเองค่ะทำชิวๆทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านเออรับลูกกลับบ้านค่ะก็ได้แต่ที่อื่นเนี่ยมันต้องทำ เข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นหรือไม่ก็นั่นแหละค่ะเวลามันไม่ตรงค่ะก็ไม่กิฟก็ไม่อยากเอาบิเดียไปฝากไว้ที่ไอ opvang ค่ะก็คือก็คือที่ไอ รับเลี้ยงเด็กหลังจากไอเลิกเรียนค่ะเนาะกิฟก็ไม่อยากให้บิเดียอยู่ที่โรงเรียนนานเกินไปค่ะได้ยินเสียงจิ้วจิ้วอยู่ฝั่งนี้โอ้โห โหทำไมเร็วจังเลยทีนี้พ่อก็โอ้ย ปุ๊บ <laughs> มาที่สลิงค่ะ เอาพ่อไปค่ะทีนี้บิเดียผลักแรงๆเลยบิเดียโอ้ยขาดซะเนาะเนาะ โตบักไง <laughs> โอ้ พูดโซบิเดีย นึกว่าจะขาดแล้วโรเบิร์ต เออบิเดียต้องผลักแรงๆ เออโนขึ้นเกียร์ เอาอีกยัง ไอ้บิเดียทีนี้โอ้โหเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันค่ะ อืม นี่ยิ่งไม่ มันสูง
I help you have the soap.
บอกพ่อบอกว่า แบบเอาแรงๆเลยครับบิเดียจับดีๆจับดีๆ
Eh. Ja, gaat ie.
โอ้โห Heel hard <laughs> ไม่กลัวค่ะหัวเราะเฉย <laughs>
Ik ben bij de hoogte.
เก่งมาก
Ik ben het opdracht hier.
อืม
Ik ben
อันนี้มันง่ายไปบิเดีย Deze is te makkelijk.
het.
Maar wel leuk.
Ja. <laughs> อันนี้ของเด็กอนุบาลบิเดีย เออบิเดียก็อยู่ อนุบาลนะ
Een beetje wiebelig. Hey, ga je op de rups.
Nimm hij.
ฮะ อันนี้เป็นตัวหนอนหรือเปล่า
Martin! Wow!
Wow.
โอ้โห ทำไมทำแรงจังเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาขาเหยียบสิตรงนั้นน่ะ มันมีที่เหยียบอยู่ เออ นั่นแหละ เอาโยกเข้าไปทีนี้จับดีๆเด้อ หัวเสียบเด้อ เออ เอา ทำไม
Ik wil bij de auto.
เออ ไปตรงโน้นหน่อย อันนี้เนี่ย นี่ค่ะชอบ โอ้ย มีรถด้วย นี่สำหรับเด็กๆนี่น่าจะชอบนะบิเดีย เมื่อก่อนไม่มีค่ะเนาะ อันนี้เขาเอามาใหม่ ไหนมีที่ขับไหมขอดูหน่อย
มีมีที่ขับแบบ
ไม่มีเลย เอามีแต่ที่จับ เอาบิเดียขับรถเลย <laughs> เดี๋ยวบิเดียโตแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วอันนี้ ให้เด็กๆเล็กเล่นกันเนาะ โอ้โคโซบิเดีย
Ga ik naar de bergen, de grote berg,
<laughs>
piep, piep, en die piep, piep, piep.
อืมคุโซ อันนี้หมุนหมุนหมุนจนแม่เวียนหัวค่ะเนี่ยอันเนี้ย กิ๊บไม่ไม่ไปเล่นกับบีเดียอีกแล้วค่ะเนี่ยอันนี้ <laughs> ไปเล่นครั้งหนึ่งเวียนหัวเกือบเป็นลม เกือบล้มค่ะเกือบล้ม <laughs> เอาขึ้นไปทีนี้บีเดีย เออ นั่นแหละเออโหก็ไปเอาขาไปลากกับหญ้าเนาะมันก็หยุดสิ ช่วงนี้พากันเข้ามาหลบแดดอีกแล้วค่ะ เหมือนจะแดดไม่ร้อนก็ก็ร้อนอีกแล้วค่ะเนี่ยแต่ว่าก็เด็กๆนู่นค่ะ
Mm.
พากันมาเล่นอีกแล้วค่ะเนาะ
อืม
Mm.
สี่โมงกว่าแล้วค่ะสี่โมงเย็นละเดี๋ยวเราก็พากันอันนี้แหละค่ะ พากันกินคุกกี้ก่อนเบรกก่อน แล้วก็กิฟก็ได้กล้วยฉาบค่ะมาจากแอคชั่นค่ะเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยกล้วยฉาบสี่สิบบาทค่ะถุงหนึ่งเอามานั่งกินเล่นกัน เดี๋ยวก็จะพาบีเดียกลับบ้านแล้วกินเสร็จใช่ไหมบีเดีย
อันนี้อันนี้ชื่อใคร
อร่อยไหม อันนี้เป็นเอออะไรนะ banana chips
ร้านชิบอันนี้ไง
กล้วยกล้วยฉาบ
กล้วยฉาบมันเป็นของฉันมัน
อืม เออ นั่นแหละกินเข้าไปบีเดียก็ชอบกินคุกกี้มากเลย อืม ก็วันนี้ก็พาคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี มาที่แหละค่ะ มาเที่ยวสนามเด็กเล่นค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์วันหยุดค่ะเนาะไม่ได้ไปไหนกันก็พามากันมาเล่นที่นี่แหละค่ะสามคนค่ะ อืมมาหาเพื่อนข้างหน้าเอาใช่ไหมบีเดีย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ เออสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีสวยๆค่ะ
ข้าว
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บอาคุโซ สวัสดีค่ะป้าป่า
สวัสดีครับ